เลี้ยงปลาทะเลเหรอ โอ้ เจ็บมาเยอะ วันนี้จะมาบอกเล่าประสบการณ์การเลี้ยงปลาทะเลของผมกันนะครับ ผมได้เริ่มเลี้ยงปลาทะเลเมื่อสี่ปีก่อนนะครับ เป็นตู้นาโนนะครับ ปกติผมจะเป็นคนที่กลัวการที่จะต้องเลี้ยงสัตว์ทะเลมากๆเลยนะครับ เพราะกลัวทำเขาตาย แต่จริงๆมันก็ไม่ได้เลี้ยงยากอย่างที่คิด แล้วก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับ อันนี้เป็นตู้นาโน สิบสี่ นิ้วนะครับ มือใหม่ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาดเลยนะครับไม่เอาเลยนะครับ อยากเลี้ยงไปเลี้ยงตู้ ยี่สิบสี่ นิ้วขึ้นไปดีที่สุดนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าโคตรเหนื่อยเลย อันนี้ตอนนั้นใช้ skimmer เป็น skimmer หัวไม้นะครับ หัวทราย หัวทรายไม้ แล้วก็กรองนอกตัวเล็กๆนะครับ เลี้ยงแค่ปลาการ์ตูน สองตัว หนอนท่อสตรอเบอรี่นะครับ Dotty Black สตรอเบอรี่ แล้วก็ filefish อีกหนึ่งตัวนะครับ ปะการังก็จะมีพวกปะการังอ่อน ที่เห็นนะครับ หนอนท่อนะครับ อันนี้ใช้ทรายคาริบซีนะครับ เพื่อให้เซ็ตตู้เร็วขึ้น เดี๋ยวนี้การเลี้ยงปลาทะเลมันง่าย ง่ายกว่าเมื่อก่อนมากเลย เพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆมันมีครบ ทั้งทรายเป็นแต่หินนะไม่แนะนำหินเป็นนะ เอาหินตายดีที่สุด หรือไม่ก็หินเทียมไปเลย มันก็ง่ายที่สุด เพราะว่ามันไม่มีพวกตัวประหลาด เคยได้มาครั้งหนึ่งอ่ะ มีแต่หนอนอยู่ในหินเนี่ย แล้วหนอนมันก็วิ่งออกมาแบบโหโคตรน่ากลัว แนะนำหินตายกับหินเทียมนะครับ ไม่แนะนำหินเป็น ก็มีทรายเป็นที่เขาแพ็คขายอยู่แล้วนะครับ ของเมืองนอกนะครับ ก็ช่วยเซ็ตตู้เร็วขึ้น แล้วก็แบคทีเรียเดี๋ยวนี้ดีมากเลยอะครับ คือไม่ได้ต้องไม่ต้องไปใช้ไอ้พวกสูตรกุ้งตายอะไรแล้วนะ มันไร้สาระมากอะคือก็เติมแบคทีเรียที่เดี๋ยวนี้มีปกติผมใช้ยี่ห้อ Blue Space นะครับ เพราะว่าเก็บง่าย เก็บรักษาง่ายสุด อันนี้ก็ใช้ไฟโง่ๆนะครับ ไฟ แอล อี ดี ธรรมดาของ Ocean Free ปะการังก็ไม่ตายนะครับ พวกของอ่อนมันไม่ต้องการแสงอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้ก็เป็นหินตายนะครับ เอามาทำให้มันเป็น ก็เติมแบคทีเรียไปเรื่อยๆอะครับ บางคนเขาจะลงปลาเมื่อไหร่ดี เซตตู้เหรอ บางคนเขาบอกรอเดือนนึงหรือว่าอะไร ผมว่า มันก็ไม่ได้ บางทีบางตู้เดือนนึงก็ไม่ได้ว่าเซตแล้วนะ บางตู้ไม่ถึงเดือนมันก็เซตแล้วนะ คือ คือถ้ามันไม่มีของเสียไม่มีอะไรเลยอ่ะ มันก็ระบบมันก็ไม่เซตตัว ก็ รันน้ำสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ลงสิ่งมีชีวิตแบบที่มันทนๆหน่อยไปให้มันเป็นตัวเริ่ม เหมือนเริ่มวงวัฏจักรของวงจรไนโตรเจนนะครับ การเลี้ยงปลาทะเลนี่มันต้องอดทนนะ เพราะว่าเราต้องค่อยๆใส่สิ่งมีชีวิตเข้าไป เราจะมาใส่แบบตู้มเดียวจบอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับ ถ้าเราจริงๆเราทำได้ แต่เราก็ต้องทำใจยอมรับว่ามันจะต้องมีความเสียหาย ทุกพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับ เวลาที่เปิดอควาเรียม ที่เขาลงตู้มเดียวเหมือนกันเนี่ย มันก็มีความเสียหายเกิดขึ้น <laughs> ไม่ใช่ว่าปลาทุกตัวมันจะรอดนะ ถ้าเราอยากให้ปลาทุกตัวรอด เราก็ต้องใจเย็นๆ ค่อยๆทำนะครับ จริงๆ คุณพ่อมีประสบการณ์ในการเลี้ยงปลาทะเลมาก่อน เลี้ยงตั้งแต่เรายังไม่เกิดเลยแหละ ตั้งแต่ยุคที่ยังไม่มี skimmer ไม่มีอะไร ยังเป็นกองใต้ทรายอยู่นะครับ ก็เลี้ยงโคตรยากนะครับ จากความคำบอกเล่าของคุณพ่อ แต่มายุคนี้นะครับ ง่าย แต่ก็ยังมีอะไรที่เราทำผิดพลาดไปอีก อย่างเช่น เราซื้อปลามาไม่กักโรค ก็อย่างที่เห็นนะครับ ปลาการ์ตูนก็เหลือตัวเดียว เหลือกับไฟฟิตนะครับ โรคปลาทะเลมันเราใส่ยาในตู้ปะการังไม่ได้นะ อันเนี้ยคือปัญหา ก็เลย นี่แหละ <laughs> ปลามันจะตายหมดตู้เอาคอไอ้การซื้อปลาใหม่ๆเรื่อยๆนี่แหละ นะครับ อันนี้ yellow polyp กับ pumping elongata นะครับ อันนี้ก็ อะไรอ่ะ ลืมชื่ออ่ะ <laughs> ญาติแฮมเมอร์อ่ะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรวะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยุ่งกับพวกของพวกแบบนี้ อันนี้ปูเสฉวนนะครับ ขาดำ ไม่ใช่ขาฟ้านะ ซื้อมาผิด เราก็ไม่รู้ไง ตอนแรก ก็ซื้อมาผิด หนอนท่อนะครับ เลี้ยงง่ายสุดแล้วหนอนท่อ มันก็คอยกอง มีกุ้งพยาบาลอยู่ข้างหลังด้วย yellow polyp เลี้ยงง่ายนะครับ ไม่ปะการังพวก yellow polyp ไม่ผิดกฎหมายนะครับ ต้องบอกไว้ก่อน บางคนเขาคิดว่าปะการังทุกพันธุ์มันผิดกฎหมาย เอ่อ yellow polyp กระดุม star เห็ด โกบ ไม่ได้ผิดนะครับ แต่พวกของแข็งของเอ่อพวก เอส พี เอส นะครับ กับพวก แอล พี เอส นะครับ ผิดกฎหมายนะครับ ปั๊มปิ้งก็เข้าข่ายเหมือนกันนะครับ ช่อทั้งหลายแหละ ช่อสี อันนี้นะครับ ไฟของ Ocean Free แอล อี ดี ธรรมดาเนี่ยครับ ก็เลี้ยงได้นะครับ ถ้าไม่ได้เลี้ยงตัวอะไร ที่แบบยากๆมากก็เลี้ยงได้นะครับ อันนี้กองนอกตัวเล็กของ แอร์ซู พัดลมนะครับ เพราะว่าไม่มี chiller นี่ก็ skimmer หัวทรายนะครับ ไม่แนะนำนะครับ แนะนำว่าใช้ skimmer แขวนดีกว่านะครับ ถ้าตู้เล็กๆแบบนี้ skimmer ที่เป็นกองแขวนนะครับ ราคาก็พันกว่าบาทนะครับ ไม่ได้แพงอะไรมากมาย ใช้ดีกว่าเยอะครับ ก็ skimmer เอาไว้ครับ กระจัดของเสียออกจากตู้นะครับ พวกเมือกปลา พวกโปรตีนอะไรพวกนี้นะครับ เขาก็จะปั่นทิ้งให้เรา แล้วก็พวกที่ของที่เหลือก็ หลายๆคนสงสัยว่าไม่มีพวกวัสดุกรองอะไรเลยเหรอ ก็วัสดุกรองของตู้ปลาทะเลนะครับ ก็ถ้าไม่ได้เป็นพวกมีเดียกรองในกองอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือหินเป็นนั่นแหละครับ แบคทีเรียกับพวกจุลินทรีย์ที่บำบัดน้ำก็อาศัยอยู่ในหินเป็นนะครับ อันนี้ก็ซื้อปอมปอมมานะครับ ก็ปั๊มกันสนุกดี ไม่ควรมีฟองอากาศไหลออกมานอก skimmer นะ เพราะว่ามันจะทำให้พวกปะการังอะระคายเคืองแล้วก็คายเมือกนะครับ ตู้ทะเลจะเราถึงได้สังเกตไหมว่าเราจะไม่เห็นใครเอาหัวทรายมาใส่ในตู้ปลาทะเล เพราะว่าการมีฟองอากาศเนี่ยมันไม่ดี มันจะทำให้ปะการังระคายเคือง แล้วเขาก็จะปล่อยเมือกออกมานะครับ หลายๆท่านคงสงสัยนะครับว่าแล้วพวกนี้เขาได้ออกซิเจนมาหายใจจากอะไรกัน ก็ได้จาก skimmer เรานั่นแหละครับ เขาปั่น แต่ว่าฟองอากาศเขาก็อยู่ในตัวเขาไง อันนี้เป็นตู้ใบที่สองแล้วนะครับ อัปเกรดขึ้นมาเป็นตู้ยี่สิบสี่นิ้ว แต่ก็ยังเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอยู่ เพราะว่าใช้แค่ skimmer กองแขวนนะครับ ซึ่งขนาดตู้มันก็ไม่ได้โอเวอร์ไปหรอก แต่ว่าถ้าให้ดีอ่ะก็เป็นกองล่างแล้วก็ skimmer อันใหญ่จะดีกว่านะครับ มีปั๊มทำคลื่นแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปั๊มทำคลื่นแบบยืดโยกอะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นปั๊มเป่าตรงๆนะครับ ไฟฟิตนะครับ ปลาบู มันเป็นพวกเหมือนปลาบูอะครับ สองตัวเนี่ยแหละครับ เอาจริงๆนะ ถ้าเลี้ยงนะ เลี้ยงได้แค่เป็นคู่นะ อย่าเลี้ยงเป็นจำนวนไอ้นี่ คือใส่ทีเดียวอะแต่มันก็ไปจับคู่กัน แต่พอเลี้ยงแบบจำนวนแบบเป็นขี้อะไรอย่างเงี้ย สามตัว มันก็โดนอีกตัวกัดอะ คือทุกวันเนี้ย ผมมีอยู่สี่ตัว มันก็แยกกันไปอยู่คนละมุมนะฮะ อยู่กันเป็นคู่ๆนะครับ ไม่ควรเอามาเป็นจำนวนขี้นะครับ เพราะว่าเหมือนจะไล่กันเละเหมือนกันนะ ก็เหลืออยู่แค่เนี้ย เหลืออยู่ พอตอนเอามาเอามาห้า เหลืออยู่ เหลืออยู่สี่ อันนี้คือปัจจุบันนะ อันนี้คือในอดีต ในอดีตก็คือเลี้ยงแค่คู่เดียวแหละ อืม ก็มี damsel damsel หางเหลืองนะครับ ไม่ค่อยดุนะครับ ไม่เท่าพวก damsel ตัวอื่น น่ารักดี เพิ่งตายไปไม่นานมานี้เองอะ อยู่ทนมากอะ สี่ปีอะ อันนี้ใช้ไฟ แอล อี ดี กับไฟ ที ห้า นะครับ กิสแมน สมัยนั้นยังพอมี ที ห้า ขายอยู่ แต่ตอนนี้ไม่มีใครใช้แล้วนะครับ เป็น แอล อี ดี กันหมดแล้ว อันนี้เป็นปลาที่ไม่แนะนำให้เลี้ยงนะครับ คือผีเสื้อเทวรูปนะครับ เป็นปลาที่ขอไว้เลยว่าเลี้ยงถ้าเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะครับ หรือว่าผู้ที่เหมือนเหมือนเพาะพวกอาหารสดอะไรเองได้ อย่างมีแบบพวกกุ้งไมซิส หรือว่าพวกอาร์ทิเมียที่มันสะอาดสะอาด หรือว่าอะไรเงี้ย ไม่แนะนำให้เลี้ยงนะครับ เพราะว่าเลี้ยงไงเขาก็ตาย ขอให้หลีกเลี่ยงดีที่สุดนะครับ เป็นปลาที่ไม่เหมาะกับมือใหม่ หรือถึงมือเก่าแล้วเราให้แต่อาหารเม็ดอะยังไงเขาก็อยู่ไม่ทนนะครับ มีพี่ที่ฟาร์มอโทฟาร์มอะครับ ที่เขาเพาะปลาการ์ตูนขายที่เขาเลี้ยงรอดได้หลายปีนะครับ ส่วนคนอื่นก็ไม่เคยเห็นว่าใครจะรอดนะครับ ผมก็เลี้ยงได้หลายเดือนอยู่ แต่พอย้ายตู้แค่เอาไปใส่ถังเท่านั้นแหละ เออหงายตายไปเลยครับ มัน เปราะบางมากนะครับ ไม่แนะนำให้เลี้ยงนะครับ สงสารมันนะครับ คืออะไรที่เราเรารู้ว่าเลี้ยงไม่ได้นะครับ คือเราไม่ต้องไปฝืนนะครับ คือบางคนเขาก็เตือนด้วยความหวังดีนะครับ อย่าไปคิดว่าเฮ้ยเขาไม่ได้อยากให้เราอะไรเงี้ย อย่าไปคิดว่าเราจะไปโชว์พาว เฮ้ยเราต้องทำได้ ระบบเราดีอะไรเงี้ย คือบางอย่างมันก็ไม่ใช่นะ อย่าอย่าทรนงตนว่าเฮ้ยฉันทำได้ทุกอย่าง ฉัน ฉันลงทุน ฉันศึกษาระบบมาดีอะไรเงี้ย แต่บางทีมันก็ไม่ใช่นะ บางทีมันก็อยู่ที่ดวงอยู่ที่ความเฮงของแต่ละคนด้วยนะว่าจะเลี้ยงได้ไม่ได้อะไรเงี้ย เออ อย่าไปมั่นใจในตัวเองมากไป ของบางอย่างมันไม่ใช่จริงๆ ไม่แนะนำจริงนะครับ ปลาชนิดนี้ ปลาชนิดนี้น่าจะรู้จักกันมาจากเอ่อ Finding นีโม่ นะครับ ไอปลาที่มันหนีอ่ะ ไอที่เป็นหัวโจกอ่ะ เอาจริงๆคือมันไม่ได้เก่ง ตัวจริงมันอะเปราะบางกว่าในการ์ตูนเยอะ <laughs> ไม่น่าจะอยู่รอดได้ขนาดนั้น เห็นมันเป็นแผลเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นในในการ์ตูนนะ เพราะตัวจริงนี่มันเปราะมากอย่างที่บอกเอาไปใส่ถัง แค่แป๊บเดียวเองอะ สามสี่ชั่วโมงอะเอาไปพักก่อนจะจะก่อนจะเข้าตู้ใหม่อะ สีแง่แก่เลยอ่ะ อืม ไม่ค่อยแนะนำนะครับ ปลาชนิดนี้ หลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงดีกว่า ตอนนี้เปลี่ยนเป็นกองล่างแล้วนะครับ มีท่อน้ำข้างที่หลัง อันนี้เลี้ยง Angel Fish นะครับ Japanese Swallowtail Angel Fish นะครับ เป็นพวก สินสมุทรที่เขาไม่ยุ่งกับปะการังเลยอ่ะ น่ารักมาก เนี่ยก็เลี้ยงกับหอยเลี้ยงกับอะไรเนี่ย เขาก็ไม่ยุ่งนะครับ อยู่กับปลาเล็กอะไรเนี้ยสบายนะครับ แต่ว่าเขาต้องการพื้นที่ว่ายน้ำหน่อยนะครับ เพราะปกติเขาเป็นปลาว่ายน้ำ อันนี้เป็นกองล่างนะครับ มีถุงกรองแล้วก็มี skimmer ระบบมันจะดีกว่าพวกกองแขวน skimmer กองแขวนกับกองนอกเยอะนะครับ ใช้ระบบนี้ดีกว่าเยอะ เราจะเพิ่มพวกรีมูฟเพิ่มอะไรเข้าไปได้อีกตั้งเยอะนะครับ ดีกว่าเยอะเลยครับ อันนี้เป็นตู้ทดลองนาโนนะครับ อันนี้ลองซื้อไฟแบบ high-end มาใช้นะครับ ของ เอ ไอ เอ ไอ Prime นะครับ ก็เลี้ยงแล้วสวยกว่า ไฟธรรมดาเยอะครับ อันนี้หนอนฉัดนะครับ หนอนฉัด หนอนท่อแข็งนะครับ แล้วก็กระดุมสีสวยๆนะครับ กระดุมสีชมพู มีทอสนะครับ มีหินเขียว อันนี้ลองนาโนอีกครั้งนะครับ เห็ดยูมานะครับ พวกเห็ดนี่บางทีมันก็ไม่ได้ชอบไฟแรงนะครับ อันนี้ลองเอา เอส พี เอส มาเลี้ยงนะครับ กับพวกสมอง ก็ความคะนองของมือใหม่นะครับ ก็อยากลองไปเรื่อยนะครับ แต่ถามว่าตอนนี้อยากเลี้ยงอะไรสุด อ๋อ ขอเลี้ยงเห็ดอย่างเดียวดีกว่าครับ สบายใจดีไม่ต้องทำอะไรมาก ไม่ต้องดูแลอะไรมาก กระดุมกระเห็ด แค่เนี้ยพอละชีวิต นี้ตู้ ตู้ปัจจุบันนะครับ แต่เป็น layout ในอดีตก็ blue tang อันนี้ไปได้มีคนให้มานะครับ ก็เลี้ยงมาหลายปี จริงๆ blue tang เพื่อน เพื่อนเลี้ยง สิบกว่าปีก็ยังอยู่นะ ทนนะ พวกปลา พวกปลาขี้ตังพวกเนี้ย พวกแท้ง พวกปลาขี้ตังอะทน เลี้ยงง่ายดีครับ แต่ว่าตอนแรกๆต้องระวังจุดขาวนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรละ อึด อันนี้มีหินเขียว มี hammer นะครับ มีเดซี่ มีเห็ด มีหนอนฉับ คือเมื่อก่อนจะเลี้ยงพวก แอล พี เอส เอส พี เอส รวมกันนิดหน่อยนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับ คือเลี้ยงแต่กระดุมกระเห็ดแล้วนะครับ หอยเหยอะไรก็ไม่ได้เลี้ยงแล้ว อันนี้คือก่อนจะรื้อตู้ ก็มีไอ้ Swallowtail Angelfish มาคู่หนึ่ง แต่ว่ามีคนขอซื้อไปแล้ว เสียดายเหมือนกัน ชอบมากเลยอ่ะ เป็นปลา Angelfish ที่น่ารักมาก ก็อุปกรณ์เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ จะเอาอุปกรณ์ที่ใช้กับตู้นี้มาโชว์ให้ดูนะครับ ตู้ สี่สิบแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ หมดไปเท่าไหร่บ้าง แล้วสภาพปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวจะเอามาให้ชมกันนะครับ อันนี้ขอให้ดูเท่านี้ไปก่อนว่าในอดีตที่ผ่านมาเป็นอย่างเงี้ย คือเราก็ทั้งผิดพลาดมาเยอะ ประสบความสำเร็จมาก็ส่วนหนึ่ง แต่ผิดพลาดเยอะกว่านะครับ ก็อยากเอามาเล่าให้เป็นอุทาหรณ์ให้แต่ละคน อย่างเรื่องซื้อปลาใหม่กับปลาที่ไม่ควรเลี้ยง ปะการังอะไรที่ดูยากๆอ่ะ อย่าไปลองเลยดีกว่า มันทั้งเงินทั้งอะไรพวกนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเอาประสบการณ์ปัจจุบันมาให้ดูกัน สวัสดีครับ